ก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลัก อย่างเป็นทางการนะครับ นี่เดี๋ยวขอตัวไปนั่งดูลูกน้องทำงานกันครับแล้วเจอกันครับ
อ๋อนี่บอสผมไอ้เวร
สวัสดีครับ
เหี้ย
วันที่ฉันไม่มีใคร เปิดอ่านข้อความเก่าๆที่มีความหมายจากวันนั้น คือความห่วงใยที่เธอให้ฉัน ข้อความเหล่านั้น ที่เธอคอยส่งมา
ให้ฉันได้รับรู้ ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่จะลึกซึ้งถึงคุณค่า
เดี๋ยว EP 1ก็อยากจะไปถ่ายด้วยตัวเองนี่แหละขอโทษด้วยนะครับพอดีไม่ว่างจริงๆก็ยังไงก็ตอนนี้ก็ไปพบกับ
ก็
ลูกน้องก่อนนะครับไอ้สมบัติ ให้ลุยเดียวไปก่อนครับแล้วเดี๋ยว หลังสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับผมได้ยินว่าพี่สาวคนสุดสวยนะครับไม่สบายก็ ขอให้พี่ผู้หายไวๆนะครับแล้วก็ สวยวันสวยคืนแบบนี้ตลอดไปนะครับ
มีรักข้างเดียว
เอาเลยเอาง่ายๆครับคือวันนี้ ถึงแล้วครับร้านที่บอกใจคาเฟ่เขาตะเกียบครับ คือจริงๆร้านเนี้ยบอกเลยว่าก็เคยมาแล้วแหละรอบหนึ่งแต่วันนี้จะมาในนามของเที่ยวกับแว่นเพราะแว่นไม่เคยมาแต่แว่นมันติดภารกิจ ส่วนตัวจริงๆครับ
ลืมแคปชั่นแล้วนะครับ
สักครู่นี้คู่ไหนครับ
คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันครับผม
บอกเลยว่าจะพาไปกินพิซซ่าที่เห็นลูกแล้วคือน้ำลายโคตรไหลน้ำลายดีมากเดี๋ยวว่ามาบ่อยร้านเนี้ยไปเดี๋ยวไปดูกันเป็นไงพิซซ่าลุย แล้ววันนี้นี่พิเศษมากเดี๋ยวคอยดูว่าเอามาทำอะไรเดี๋ยวคอยดู สวัสดีครับ
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสัก
อย่างที่บอกไปแล้วคือวันนี้ที่จะพามา test เป็นพี่แจนเป็นอะไรพี่เป็นไอพิซซ่าหรือเป็นพิซซ่านะเป็นนี่เลยครับนี่ เมนูนี้นะครับส่วนมากก็จะมี ชีสซ่าไส้กรอกนะครับมีฮาวายแล้วก็มีชีสซ่าเผือกนี่ตามนี้เลย ราคาก็ไม่แพงเลยดูเชื่อบอกว่าถ้ามีกลิ่นนะ iPhone 18แต่เอากลิ่นไปด้วยได้ไหมเนี่ยฝากบอก Apple ด้วยนะว่า iPhone ภาพไม่ต้องเอากลิ่นไปด้วยได้ป่ะอยากรู้ว่ากลิ่นมันดีแบบ คือแม่งโคตรดีแล้วก็นี่อีกเหมือนกันครับทางร้านเป็นเมนูใหม่ของทางร้านครับส้มยูสุญี่ปุ่นหรือเปล่าผิดเปล่าว่าไม่แน่ใจนะเรียกแต่เนี่ยคือสีแบบโอ้โหอันนี้คือยังไม่ทำอะไรเลยนะ สดๆภาพนี้ไม่ต้องแต่งงานนี่สวยอยู่แล้วสวยจริงๆด้วยความหิวเนาะลืมอ่ะตั้งใจว่าจะเอามาใช้งานจริงๆหนึ่งคือมันลดโลกร้อนครับ สองคือเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่าแก้วปกติหรือแก้วตามตลาดนัดแพรไม้เปิดท้ายจริงๆราคาสูงกว่าไหมก็สูงกว่าดิ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเนี่ยอยู่ถึงเย็นไหมอยู่ถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า อันนี้นะแก้วใหญ่ๆหนึ่งแก้วนะเดี๋ยวให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหนใครบอกแก้วเล็กแพง เหลือๆครับดูครับเดี๋ยวกล้องแพนให้ดูหน่อยครับมันน้ำเหลือ กับเบียร์สิงห์หนึ่งขวดอะใส่ยังไม่เต็มเลย ดูนะครับไม่มีแล้วนะครับเพียวๆเลยครับ แต่มันจะช้าตรงฟองนี่อันนี้แหละครับอันนี้คือแก้วไม่เกี่ยวนะ ถ้าฟองก็คือต้องให้ฟองมันหายก่อนครับใครบอก ล้นแก้วกูถีบหน้านะครับ ช้าๆชัดๆแบบจ้าๆหนึ่งขวด หนึ่งขวดภายในพริบตาครับแป๊บเดียว ฝากด้วยครับ แก้วก็เล็กแพงก็แพงก็ไม่เคยซื้อก็ไม่ต้องถามครับ จริงๆ นี่ครับไม่บอกยี่ห้อเพราะมันไม่เลอะเทอะเลย นี่ก็จบแล้วกลับจริงๆแล้วเอ้ยยังกลับไม่ได้ครับเดี๋ยวมีที่บอกไปแล้วจะพาไปดูคนผู้หญิงสวยคนนี้ไปฝากอีกรอบนะครับใกล้คาเฟ่หอตะเกียบครับหอตะเกียบครับ
ใกล้คาเฟ่
ใกล้คาเฟ่หอตะเกียบครับทางเข้าไม่ยากเลยมีป้ายบอกอยู่ แล้วก็กินพิซซ่าดีกว่าปะลุยแบบ คือเราแม่งคนไทยเว้ย แบบถ้ากินข้าวแล้วกินของหวานมันมีอย่างก็อร่อยคือวัฟเฟิลเดี๋ยวดูมีเหมือนกันใส่ไปแล้ว
Come back to me คุณจะแบกความรักมาเป็นกระสอบคุณห่อมาเป็นแพ็คไม่มีพื้นที่จะเหลือเลย Don't you know that เรื่องจริงมันเลวร้ายกับคนที่คอยรอเหมือนคนที่นอนหลับแต่อยู่บนกลางฟลอร์ให้เพียงพลายมากันรู้บอกกับกูเถิดว่ากูจะทำจนหมดแรงไม่มีลมเลิกแค่บางสิ่งที่อยากจะบอกก่อนเดินจากไปเลือกเดินทางเรียนรู้เองมาเพื่อยังตาตรึงใจรักเธอมากันนานรักเธอมากันนานก็ไม่เคยจะเปิดใจจนเธอหายไปตลอดกาล Come back to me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  ชอบเธอมากันนานรักกันมากันนานก็ไม่เคยจะเปิดใจจนเธอหายไปตลอดกาล Come back to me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  ชอบเธอมากันนานรักเธอมากันนานก็ไม่เคยจะเปิดใจจนเธอหายไปตลอดกาล Come back to me Come back to me.
แต่ของละวันนะ ระหว่างรอไอ้แว่นครับ คือถ้าไอ้แว่นดูคลิปนี้นะจริงๆต้องกินกับไอติมของร้านมึงอะไอติมหม้อแกงมึงอะนะที่แทนกันไว้อะก็ไม่เป็นไรเอาให้ติดก่อนสอบไปก่อนตำแหน่งสำคัญกว่าดีใจด้วย ก็ตอนนี้อยู่ที่ พี่เขาน่ารักมากเลย โรงพยาบาลซาน เปาโลหัวหินครับ ที่บอกไปตอนต้นคลิปแล้วว่าเดี๋ยววันนี้จะ พาไปดู คืออยากถ่ายเก็บเวลาแหละว่า คนถามว่าเป็นแฟนเหรอโหใช่ไหมแฟนนี่รักตายเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าใครคือนางฟ้าคนเดิมนะครับ ถึงห้องนะครับดูกันว่าใครอยู่บ้างครับเอา อ้าวเรื่อง509ผมจำผิดเหรอ จบกันดีครับเอาง่ายๆคือมาผิดโรงพยาบาลโรงพยาบาลซาน เปาโลหัวหินครับ แบบ ถึงแล้วจริงๆถึงแล้วครับโรงพยาบาลกรุงเทพนะเอ็มนะกรุงเทพนะ คือบอกเลยว่าไม่มีวัวปน เมื่อกี้เขินๆเลยครับไปผิดโรงพยาบาล เดี๋ยวดูว่า ชมพู่เป็นไงบ้างไป ตาเอ๋ คือเขินเลยเมื่อกี้เขาหากันทั้งวอร์ดเลยกับไปถ่ายร้านที่เก็บว่าเขาหากันชิบหายเลย น้องชื่อนี้หากันทั้งชั้นเลยกูเขินเลยบอกกันเทพ เป็นเดินหาอยู่ปะน่าคุยกับ แล้วมันมีชื่ออะไรวะ
แล้วมันมีชื่ออะไร
เธอเลือกอยู่กับฉัน สิ่งสำคัญ นั่นคือรักเธอให้ฉันมานานไม่คิดต้องการสิ่งใดๆขอบคุณที่รักและห่วงใยอยู่เสมอ อาจทำให้เธอเหน็ดเหนื่อยแต่เธอไม่เคยจากฉันไปมีแต่เธอนั้น ไม่จากไปไหน ถึงฟ้าจะไม่สดใส เธอนั้นก็ยังอยู่ปลอบใจฉั น ไม่ให้ท้อใจ ข้ามพ้นเรื่องที่เลวร้าย นางฟ้าคนเดิมของฉัน ไม่มีสิ่งใดสำคัญเท่ากับเธอ หากปราศจากรักเธอ จะอยู่อย่างไร